โตโยต้าอาสาสร้างสุขสัปดาห์นี้นะคะ คุณแพรจะพาไปที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ กับโครงการดีๆที่มีประโยชน์กับน้องๆนักเรียนได้เดินตามรอยพ่อบนวิถีพอเพียงนะคะ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรทำที่โรงเรียนไหนไปติดตามได้ในโตโยต้าอาสาสร้างสุขกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แพรจะพาคุณผู้ชมไปเก็บผักสดๆจากสวน เขาว่ากันว่าที่นี่ทั้งสดแล้วก็สะอาดรับประทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ อืม พริกมะเขือแล้วก็ถั่วฝักยาว วันนี้ให้คุณผู้ชมทายกันดีกว่าว่าแพรจะทำเมนูอะไร ส่วนที่เนี่ยเขาดีนะคะ ให้เราเลือกเก็บเองได้ด้วย ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
อ๋อ เราไม่ได้ขายครับ ที่นี่คือแปลงผักปลอดสารพิษของโตโยต้าท่าจีนครับ
เอ๊ะแล้วแปลงกว้างใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงอยู่หลังบริษัทได้อะคะ
เราทำแปลงผักปลอดสารพิษมาได้ปีกว่าแล้วครับ จุดเริ่มต้นเกิดจากดำริของประธานกรรมการบริหารบริษัทโตโยต้าท่าจีน ว่าจะทำยังไงให้พนักงานในบริษัทผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย ก็เลยให้นโยบายพวกเรามา พวกเราก็เลยน้อมรับแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อนำมาปรับใช้พื้นที่ว่างเปล่าด้านหลัง ซึ่งมีพื้นที่กว่า ห้า ไร่ จากพื้นที่ว่างเปล่าวันนั้นก็กลายมาเป็นแปลงผักปลอดสารพิษในวันนี้ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้มีการแบ่งหน้าที่หรือว่าแบ่งผลผลิตที่ออกมาสวยๆแบบนี้ยังไงเหรอคะ
ผู้บริหารพนักงานเนี่ยจะแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบช่วยกันปลูกช่วยกันดูแล ผลผลิตที่ได้ก็จะนำมาแบ่งปันกัน ช่วยแบ่งเบาภาระของพนักงานได้เป็นอย่างดี ในอนาคตถ้าเรามีผลผลิตเพิ่มมากขึ้น เราจะมอบให้กับลูกค้าของเรา
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าพนักงานที่นี่นอกจากจะเชี่ยวชาญเก่งเรื่องของยานยนต์แล้วยังทำการเกษตรได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ พวกเราได้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็มีการศึกษาดูงานเพิ่มเติม เราจึงอยากจะเผยแพร่ความรู้นี้ให้กับชุมชน เพื่อให้ชุมชนมีภูมิคุ้มกันที่จะฝ่าฟันวิกฤตเศรษฐกิจไปด้วยกัน
ซึ่งนี่ก็จะเป็นที่มาของกิจกรรมวันนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปทำกิจกรรมดีๆ จากสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้แล้วมาเป็นปี ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้แพรและทีมงานขอติดตามพี่โตโยต้าท่าจีนไปด้วยนะคะ
ได้ครับ
ตอนนี้แพรและพี่ๆทีมโตโยต้าท่าจีนก็เดินทางมาถึงโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครปฐมแล้วนะคะทำไมถึงเลือกทำกิจกรรมที่โรงเรียนนี้คะ
ทางโรงเรียนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับที่บริษัทตั้งอยู่ เรามาสำรวจพื้นที่แล้วเนี่ยเราพบว่าทางโรงเรียนมีศักยภาพที่มีพื้นที่ที่ทำตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงได้
ท่านผอ.คะอย่างที่โรงเรียนเองมีการส่งเสริมความรู้ด้านการเกษตรให้กับนักเรียนยังไงบ้างคะ
ในพื้นที่บริเวณของเราเนี่ยเป็นเกษตรกรรมอยู่แล้ว การเรียนการสอนก็จะส่งเสริมเกี่ยวกับการเกษตร
ถ้างั้นแสดงว่าน้องๆเนี่ยจะต้องพอมีฝีมือบ้างแหละ
อ่ามีค่ะ
ตอนนี้พี่ๆทีมโตโยต้าท่าจีนแล้วก็น้องๆนักเรียนกำลังช่วยกันปรับพื้นที่ว่างด้านหลังอาคารเรียนโดยการนำเอาอิฐบล็อกมาวางยกเป็นแปลงขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ สอง เมตร ลงเมล็ดกล้าผักคะน้าผักบุ้งนอกจากนี้ยังมีการนำเอายางรถยนต์เก่าจากศูนย์โตโยต้ามาทำเป็นกระถางด้วยค่ะและน้องๆก็ยังได้ช่วยกันเพาะเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อให้ในสัปดาห์หน้าได้เติบโตเป็นกล้าพันธุ์พร้อมที่จะลงในกระถางยางรถยนต์ที่เราได้เตรียมกันเอาไว้แล้วค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าสัปดาห์หน้าเมล็ดพันธุ์ที่แพรเพาะเอาไว้อันนี้เป็นถั่วฝักยาวจะรอดไหมคะ เมล็ดพันธุ์ผักที่เพาะเอาไว้ทั้งหมดในวันนี้น้องๆจะช่วยกันดูแลให้เจริญเติบโตเป็นกล้าพันธุ์เพื่อพร้อมที่จะลงปลูกในแปลงที่พวกเราเตรียมเอาไว้แล้วในสัปดาห์หน้าพี่ๆทีมโตโยต้าท่าจีนจะกลับมาขับเคลื่อนความสุขให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครปฐมน้องๆพร้อมไหมคะ อ้าวเย้
ไปฟังความคิดเห็นจากใบเฟิร์นเลยค่ะ
สัปดาห์หน้าเขาบอกว่าแปลงผักเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันแล้วได้ลงมือทำกันจริงๆแล้วเฟิร์นก็จะรอดูว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนจะออกมาเป็นรูปแบบยังไงก็ต้องติดตามกันในสัปดาห์หน้าค่ะ
และคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังนะคะ รวมไปถึงการร่วมสนุกในการตอบคำถามชิงรางวัลกันได้ทุกสัปดาห์เลย เข้า Facebook Fanpage ของ Toyota Happiness Club เลยค่ะ ส่วนกิจกรรมสนุกเรียนสนุกรู้ตามรอยพ่อบนวิถีพอเพียงนั้น จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในสัปดาห์หน้ากับ Toyota อาสาสร้างสุขค่ะ